เฮ้ย ช้างหลุด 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 <laughs> ดาวหลุด ดาวหลุด ดาวหลุดปล้นเสบียง <laughs> โอ้ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้ว ตอนนี้เราปล่อยน้องดาวแล้ว เรามาดูกันว่าดาวจะไปไหน ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วครับ ไปซบอกแม่แป้งครับ ปล่อยแล้วก็ไปซบอกแม่แป้งสิครับ ไปแล้วครับ จะไปไหนครับ ไปไหนครับ หาอยู่ หาของเล่น หาของเล่น ไปแล้วครับ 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 อุ้ย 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 ช้างเขา ช้างเขา ดาวกลับคืน ดาว ดาว ดาวกลับมา ดาวกลับมา กลับมา ไปแล้ว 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 จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ ป๊าด บัดใดย่างหาดมกลิ่นทรายอ่ะ หากลิ่นทรายอ่ะ เอาไปแล้ว ไปไหนครับ จะเล่นไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับ เอาล่ะครับ ปล้นเสบียงครับ เออ เสบียงครับ ฮู้ได้จั่งใดว่าเสบียงอยู่นี่ ฮะ หนูรู้ได้ไงว่าเสบียงมันอยู่ตรงนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย ช้างหลุด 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 <laughs> ดาวหลุด ดาวหลุด ดาวหลุดปล้นเสบียง <laughs> โอ้
เอาเลยนะ
ดาวหลุดมาปล้นเสบียงครับ โอ้ย หลุดมา มาปล้นเสบียงบ้านมิ่งเสย อุ้ย
เฮ้ย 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 ไปกินไปขอเจ้าของเถอะ มันสั่งให้ผู้ใดล่ะ
เพิ่นสั่งให้ผู้ใดล่ะไปกินของเพิ่นนั่น
มันก็ต้องขายแล้ว
ดาว
เฮ้ย ว่าสิลองใจมึงนะว่าดาวสิไปไสได้
ที่ไหนได้หลุดแล้วมาปล้นเสบียงมิ่ง
โอ้ยเนาะ
ปล้นเสบียงมิ่งเฉยเลย
เดี๋ยวเสียงเจ้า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 แค่นี้แล้วเพิ่นว่า เอาเลย เอาเลย
ดาว
มากันเลย เอาเลยครับผม
เพิ่นบ่ทันขายแล้วเด้อลูก ตัวในตะกร้าขายแล้วสิ
เอาเลยครับผม
แม่ซี่เอ้ย ดาวมาปล้นละเด้อ ปล้นเสบียงบ้านมิ่งแล้ว ดูดูดู
เดี๋ยวสิเอ้ย สั่งก็สั่งเด้อ
ดูค่ะ ดู ดูนะ
คือได้เหมาได้นั่น ให้น้องกินน้ำ ให้น้องกินน้ำ
ให้มิ่งกินน้ำ หลุดแล้วนะคะ หอมกลิ่นกล้วยบ้านมิ่งนะคะ วิ่งมาเลย โอ้
กินให้มันกิน กินให้มันถูกเด้อ กินให้มอง ให้มันถูกมองเด้อ มองจะโตไปได้เด้อนั่น
มิ่งมองหน้าแล้ว
พ่อใหญ่บิ๊กสิให้เด้อนี่
มิ่งมองหน้าแล้ว กล้วยบ้านผมนะครับ ไม่ใช่กล้วยบ้านพี่ดาวนะครับ
บ้านมิ่งก็เหมือนบ้านดาว
ทำทุกที่ให้เหมือนบ้านตัวเองครับ
เอฟซีให้เฝ้าสั่งก็เฝ้าสั่งเด้อ ใส่มองไปเด้อนี่
ใส่เมาไปแล้วเพิ่นว่า
เร็ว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 
เฮ้ย ไปยั่วยวนเขาอีกนะ กินของเขาแล้วไปยั่วยวนเจ้าของบ้านอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปหายังแม่หางดีนั่น แม่หางดีเดียวได้นั่น มาพี่ ดาว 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 แม่หางดีเดียว มา มา เออ เล่นน้ำหนอง กล้วยบ้านเจ้าของก็บ่มีบ่
กล้วยบ้านเจ้าของก็มีครับ แต่มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บบ่
มันบ่แซ่บคือบ้านคนอื่นครับ
ไปกินแซ่บ
คุณไปเล่นพี่ดาวพี่ดาวรักกล้วยนะคุณ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
พอแล้ว พอแล้วโอ้ย
เอาแล้ววันนี้เอาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเลย
นั่นพญาพริกมาแล้ว
นั่น พอแล้ว
นั่นพญาพริกมาแล้ว
ไปแล้วไปดิ เดี๋ยวไปยังพี่มาแล้วไปดิ
มาแล้วครับผมมาให้แล้วผู้ใดมารักกินด้วยว่าเถอะ
มันจะหวีดิบอยเอฟซีมองเปียงให้ดาวได้เปียงนี่
โอ้ยเหมาเลยนี่
โอ้ยมาคนอาหารมิ่งแล้วมิ่งขายได้จักหวีผู้คน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปใส่อีกเกียรติให้ไปอีกแล้ว
มิ่ งขายได้แต่พ่อได้กินแต่ว่าดาวกินหมดแล้ว
โอ้ยเนาะ ไปไปบ้านไปบ้านไปบ้านเดี๋ยวให้ FC เป็นเหมาไปให้
เดี๋ยวสิหมอตามไปนะครับ
เปิดขายเปิดขายเดี๋ยวก่อนดาวดาวดาว เดี๋ยวเพิ่นจะไปให้
กะฮู้นี่แล้วว่าบ้านมิ่งมีไส้
อย่าไปเอาในตัวเขาอีกดาว
เอา
ไอ้กูขายก่อนเว้ย
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้า
เอา
เอาแล้ว
ไป
เอาแล้ว
เอาเลยเด้อบาทนี่
เอาเลยเด้อครับ
ว้าย
ว้าวเอาเลยเด้อเนี่ย
ว้าย
หลักฐานเห็นเลยนี่หลักฐานเห็นชัดๆเลย
ครับ โอ้ยถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไปไลฟ์สดไปพร้อมเล่นดาว
ให้คลิปไปนี่แม่แคปหน้าจอ
เอ๊ะพอแล้วพอแล้ว
นานเพิ่นไล่สดไว้เด้อ
ดีแล้วบัดนี้เอาหยิบได้หยิบเลยบัดนี้
ตรงนี้เด้อ พอแล้ว
โอ้โห
เออกินน้ำกันลูกทำลายหลักฐานเออกินน้ำกัน
แม่เพิ่นแคปหน้าจอไปหมดแล้ว
กินน้ำกันลูกกินน้ำกันทำลายหลักฐาน
อย่าไปแย่งน้อง
เขาไม่ใช่ลี่เอ้ยวัฒนา
บอก FC ทุกคนนั่นแหละ
<laughs>
ว่าสิร้องใจดาวว่ามันจะไปใส่นะ
ลอยกล้วยครับ
มาลอยกล้วยโพ
ลอยซีมหนึ่ง
สองบีทำเด้อ FC ใจเอาเด้อ้
โอ ยเดี๋ยว FC มือตามมานะครับผม
ทำลายหลักฐานดาวบอก พ่อต้องป้อนมิ่งด้วย
เอาลูก
เขาจะไม่ได้จับผิดผม
สวัสดีครับ
ดาวอยู่ไหนรีบมาใจเดียว
โอ้เสียงรอแต่ว่า เอาดาวครับ เสียงกูได้รอแต่ว่า รอทั้งสองเลยว่ะ
ขอเสียงแล้ว
อเมงครับ โอ้
เนี่ย
เสียงคือพี่ดาวเลยว่ะ สวัสดีครับ โอ้เสียงดาวตัวนี้
โอ้เอา ลงเสียงกับ
ดาวเด้อ FC สองบีแล้วดาวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นั่น รักอีกแล้วมารักอีกแล้ว
พอแล้วตาจำเรื่อง
รักอีกแล้ว
มิงครับ
แม่ที่บอกว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวแม่ตามมาใจการเสียหายเพิ่นว่า
โอ้ยดาวดาวยายาจะ เมง
แล้ว
เมง
เอาไปหยิบเอาอีกแล้ว
เอ้ยหยิบได้หยิบเอาเลยบ่หยิบได้หยิบเอาเลย
หยิบอีกแล้ว
เดี๋ยวแม่เพิ่นตามมาทีหลังดอกเพิ่นว่า
สวัสดีครับขอเสียง
ทุ่นนะ
อย่าไปนั่งอย่าไปนั่ง
เอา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 
ดาวดาวดาว
เอาเอา
อย่านั่งไปนั่งมาเตียฮัก
นั่งบ่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดาว ดาวออกมา
เฮ้ยนั่งบ่ได้นั่งบ่ได้
โปดพ่ออีลีโน
ผลไม้บอกคุณแม่
มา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 เจ็บเจ็บเจ็บมา
ครับ
เอาเมงครับ เมง
มา90 บีครับผม พี่ดาวมาขโมยอ้อยครับ
พ่อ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 คนมาตั้งขายคนเดียวเจอสองหวีนึง
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว
เป็นน่ะ
เอา
เอา
เอาเลยเดี๋ยวแม่เพิ่นตามมาใจดอก
น้ำกันน้ำกันถอย เดี๋ยวทั้งสองทั้งสองสวัสดีครับ
เสียงก่อนครับ
เอาครับ
โอ้ย
ครับก่อนเอา
ครับก่อนเร็ว
ใจมิ่งมิ่งมิ่งครับ มิ่ง เอ้ย
เย้ ดูตูดนะ ดูตูดพี่กับน้องนะ
แย่งกันละบาดนี้เอ้า
โอ้
เดี๋ยวให้ทั้งสองให้ทั้งสองให้ทั้งสองเนี่ย FC เอ้ยสองพีเด้อสองพีแล้วรักกินของมิ่งนะมาแล้วมาแล้ว ครับมิ่งครับ
ผมมีหลักฐานครับ กินด้วยกันกับน้องมิ่งครับ
แม่นบ่แม่นบ่คือเงียบแท้คือเงียบแท้ครับ มิ่งครับ
ดูตูดนะ ตูดพี่กับน้องนะโตเท่ากันแล้ว
สองปีแล้วเอานับน้ำตาน้ำสามปีเป็นหามาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วปล่อย FC ให้หนึ่ง FC นั่นดู
พี่นะพี่นะพี่
ปล่อย FC ที่ละดาวเกียร์ละเดี๋ยวไปกลับบ้านแล้วได้ยิ้มละ
กินเราไป
ไปแล้วบาท
พี่ดาวอิ่มยังไม่อิ่มมาเอาอีก
ครับเดี๋ยวบอก FC ห่อมาให้เลย
เอาอีกพี่ดาว
ของบ้านผมมันไม่แซ่บครับ
ก็ลงมาตามลงมาตามแล้ว
งั้น ผมกินอิ่มแล้วครับ ผมก็จะกลับบ้านผม อิ่มแล้วเด้อมิ่งเอ้ยไปบ้านก่อน
นี่เครียดแล้ววะคุณ
<laughs>
โอ้ยอยากมาน้ำเนาะน้ำดีตีคุณ
ไปฟ้องแม่หางดีแล้วอยากมาน้ำอายโอ้หลุดแล้วมาแอบขโมยกินกล้วยเขาเฉย รู้ได้ไงครับว่ากล้วยเขาอยู่ตรงนี้โอ้วิ่งหน้าตั้งมาเลย เออ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และ
คลิปนี้นะครับ FC ก็อยากเห็นมานานแล้วแหละว่าอยากปล่อยน้องดาวว่า
ถ้าปล่อยน้องดาวแล้วน้องดาวจะไปไหน
ไปไหนนะครับผลสุดท้ายคือปล้นเสบียงปล้นเสบียงที่บ้านไม่พอ
ไปปล้นที่บ้านมิ่งอีก
ไปปล้นที่บ้านมิ่งอีกนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ FC
อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะนะครับผมถ้าชอบแบบไหนคลิปแบบไหนนะครับเม้นต์มาเยอะนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ครับ
ใต้คลิปนะครับผม
บ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บ